สวัสดีครับทุกๆคน ก็นี่เป็นคลิปตอนกลางคืนนะครับผมก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีอะไรทำนะ ก็คือผมกำลังจะเดินกลับบ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ซอยใกล้ๆบ้านผมนะ ก็ไม่มีอะไรทำผมก็เลยถ่ายคลิปเล่นหน่อย พอดีมันเป็นตอนกลางคืนละ นะ ตอนนี้ก็ประมาณ1 ทุ่มได้แล้วมั้งเดี๋ยว กดสิ ปึ๊บ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งได้แล้วทุกคนก็คือ ผมกำลังเดินกลับบ้านนะ แบบเปลี่ยวๆไม่มีคนอยู่ทางเดินครับผม นะ ก็ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับผม ผมก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรดีนะรอบๆบรรยากาศก็ ค่อนข้างมืดนะไม่มืดไม่มืดมันก็สว่างอยู่แต่ว่า ก็สว่างแบบไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคน นะ ก็จะมียามเขาอยู่บ้างนะอุ้ยมีแมวดำวิ่งผ่าน โอ้ แล้วทางกลับทางนี้ก็เป็นทางเปลี่ยวมากเลยนะครับต้องเดินไปทางนี้นะ เห็นไหมทุกคน นี่เห็นไหม มีป้าคนหนึ่งเขาเดินไปก่อนนะครับผม มันก็จะมีแสงมืดกับแสงสว่างสลับไปเรื่อยๆนะครับทางเดินนี้นะ แล้วเป็นตรอกเล็กๆนี่มันจะมืดๆเลยฮะแล้วก็ถ่ายแบบ Y2K Y2K ตรงนี้ แหมเหมือนไหม แบบ Y2K นะ ก็จะมีแสงสีส้มบ้างแสงสีอื่นมาสลับกันบ้างนะครับผม ก็ ไม่เรื่อยนะผมก็ เดินทางนี้ชินแล้ว เดินทางนี้จนชิน ก็เลยไม่คิดอะไรละตอนเดินนะ ก็คือใครที่มาเดินครั้งแรกอาจจะกลัวหน่อยแต่ผมไม่กลัวละชิน ก็เรื่อยๆนะ ก็คือสุดทางออกมันจะอยู่ตรงสุดนู่นเลยนะสุดไกลนู่นเลยใช่ นี่ ผมก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ไม่กี่อะไรอ่ะ ไปเรื่อยๆนะ ข้างๆก็จะเป็นป่านะครับผม ส่วนข้างๆนี้ก็จะเป็นบ้านคนนะ แต่เพิ่งไม่น่ามีอะไรมั้งนะ ก็ใกล้จะถึงทางออกแล้วเดี๋ยวไปดูทางออกเลยดีกว่า นะ นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวจะถึงทางออกแล้ว นะ ข้างๆผมก็มืดเลยนะไม่มีใครสักคนเลยนะครับผม เดินไปเรื่อยๆนะเดินไปเรื่อยๆนะแล้วทางออกก็จะสู่ถนนนะครับผมนี่นะ มีนะก็จะมี นี่มีออนซอนโรตีนะครับผมตรงนี้นะ แล้วก็มีพวกร้านขายของทั่วไปนะครับผม นะ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมพาเดินไปเรื่อยๆก่อน นะครับผม ก็คือตรงนี้นะ ก็สวยดีเลยนะครับผม นะ งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับผมใครชอบกดไลค์ชอบมากกดซับสำหรับวันนี้เราก็ผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันเย้